สวัสดีครับอยู่กับผมคนตัวเล็กรถขุดนะครับ คันนี้สายไฮดรอลิกแตกนะครับ เป็นคูโบต้านะฮะเก่านอกนะครับ นี่ รถไถขนาดเล็กนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนสายใหม่นะฮะ เอาสายไปย้ำมาใหม่แล้วนะครับนี่ ก็อยากจะแนะนำว่านะครับ ก่อน ที่เราจะเอารถไปใช้งานหลังจากเปลี่ยนสายไฮดรอลิกเสร็จนะฮะ ควรเช็คน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ ว่า อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่านะครับหากเราไม่เช็คหากน้ำมันมันขาดเยอะเกินไปก็จะทำให้ปั๊มไฮดรอลิก เสียหายได้ นะครับ เพราะว่ารถนี่ถ้าเกิดสายไฮดรอลิกมันแตกนะครับมันก็จะมี น้ำมันพุ่งออก จากจุดที่แตกจุดที่รั่วนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเยอะหรือมากแค่ไหน มากน้อยแค่ไหนนะครับนะ ก็ควรจะเช็คก่อนการใช้งาน หลังจากการเปลี่ยนสายนะครับ อย่างคันนี้ก็น้ำมันเยอะมากนะครับน่าจะเติมเกิน <laughs> คนขับเนาะ น้ำมันเยอะนะฮะ ขนาดว่ารั่วแล้วยังเยอะอยู่นะนี่ สังเกตที่ ขีดนะฮะนี่นี่ ขีดนี้นะนี่ตรงนี้คือขีดบนนะครับ ขีดบนนะ แต่ตอนนี้น้ำมันอยู่นี่เลยนะครับนะฮะนี่ขนาดว่าสายแตกนะ น้ำมันยังอยู่นี่นะ ก็น่าจะ เขาเติมเยอะเกินไปนะครับ จุ่มดูอีกทีนะฮะเพื่อความชัวร์เห็นไหม สังเกตคราบน้ำมันไหม อยู่นี่เลยนะครับนี่นี่ น้ำมันอยู่ถึงนี่ครับ เกินแบบว่า หนึ่งเท่าตัวเลยนะครับ ก็ คนขับน่าจะเติมเกินนะครับ เห็นไหมฮะน้ำมันไฮดรอลิกก็เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับมือใหม่ๆที่ขับรถไถรถแมคโครแมคโครที่ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสายเสร็จแล้วนะเหลือขั้นตอนประกอบ ชุดเบาะชุดอะไรนะชุด ฝาครอบตรงนี้นะครับเพราะว่าถอดรื้อออกมาเพื่อที่จะถอดหัวน็อตนะ หัวสายนะมันถอดแล้วไม่ได้นะครับมันต้องถอดพวกนี้ออกหมดนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพามาดูรอบๆรถนะเผื่อใครยังไม่ เคยเห็นรถแบบนี้นะตัวนี้เป็นคูโบต้านะเก่านอกญี่ปุ่นนะ มาดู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 คูโบต้าแบบไหนนี่ เห็นไหม คูโบต้าเลยนะครับแต่ว่ารุ่นอะไรไม่รู้สตาร์หรือเปล่านะครับนี่ นี่ฮะ S R T U S A R A T U R ตัวนี้ N หรือเปล่านะ <laughs> หรืออะไรนี่สตาร์นะครับน่าจะสตาร์นะเป็นรถประประมูลนะ นะครับ สองเพลานะครับสองเพลา พวงมาลัยเป็นระบบพวงมาลัยธรรมดานะไม่ใช่พาวง power นะครับ แข็งๆเลยนะครับนะ เครื่อง สี่สูบนะครับ สองเพลานะครับนะ ก็เหมาะกับการ ใช้ตัดยงตัดหญ้านะครับ เหมาะมาก แต่ว่าถ้าเกิดการใช้งานไถ อะไรพวกนี้ไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาแข็งมากนะครับ ขนาดขนาดตัดหญ้าเลี้ยวทีนี่มีปวดข้อมือนะครับ ก่อนนี้คันนี้ก็เอาไว้ลุยในสวนปาล์มนะครับ ก็จะทำเป็นโครงเหล็กแบบนี้นะ เพื่อป้องกันใบปาล์ม แทงหาคนขับนะครับ ก็จะมีอีกคันหนึ่งนะครับนู่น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 คันนู้นนะ เห็นไหม ก็รุ่นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ตามนี้ครับผม